พาพี่น้องมาเบิ่งอันไข่นกกะแต้แว้ด นี่มันติดๆๆๆ อยู่นี่ นี่ไข่มันอยู่นี่ แต่ว่ามีคนนั่นเฮ็ดไข่มันไว้ดีๆ นี่อยู่ในนี่ ไข่มัน ไข่สี่หน่วยตัวนี้ พุ้นแม่มันแต๊ๆๆๆ อยู่ แต่ว่ามีอีกฮังหนึ่งครับ ฮังหนึ่งอยู่ที่มันไข่อยู่นำพื้นข้างคลองเลยเด้ ไข่นำพื้นเลย มันบ่ได้เฮ็ดฮัง แต่ว่าไคแน่มีคนนั่นใจดีมาเฮ็ดอันนี้ให้มัน เห็นว่ามันฮ้องแต๊ๆๆๆ อยู่ อยู่นี่มีจักไข่นี่ อยู่นี่มีสามไข่คือกัน ฮ้องแต๊ๆๆ อยู่นี่ สามไข่ เฝ้าอยู่นี่ตลอดเลย